คือวันที่ ยี่สิบ ไม่แน่อาจจะไม่ได้รับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
เงินกลุ่มเปราะบางผมแจ้งมาโดยตลอดนะครับว่าวันอย่างไวที่สุดก็คือ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปจนถึง สิ้นเดือนเพราะไม่ได้หมายความว่าวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมแล้วจะเข้าพร้อมกันทุกคนผมเชื่อว่าอาจจะมีตกหล่นที่จะต้องใช้ระยะเวลาหลังจากนั้นแต่ก็ไม่นานนะครับภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะได้พร้อมกัน สามพัน บาททุกคนนะครับ
สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ คลังเผยพลาด สามพัน บัตรคนจน ส่วนใหญ่เข้าข่ายเยียวยากลุ่มเปราะบาง ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้เงินจะเริ่มโอนแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ คนละ สามพัน บาท สำหรับผู้ที่เคยได้รับเงินอุดหนุนจากมาตรการต่างๆนะครับ คือเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ ที่ได้รับเงินในเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าได้รับงวดแรกหลังจากนั้นอาจจะไม่ได้นะครับ นี่นะครับจากบางกอกอินไซต์นะครับ บัตรคนจนพลาดเงิน สามพัน บาทส่วนใหญ่เข้าข่ายเยียวยากลุ่มเปราะบาง รอดูวันนี้ โฆษกคลังเชื่อบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พลาดเงิน สามพัน บาท เพราะส่วนใหญ่เข้าข่ายเยียวยากลุ่มเปราะบาง ให้รอดูวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางได้โอนเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน สามพัน บาท ไปให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเล็บบัตรคนจน ที่ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นมาก่อน หรือเรียกว่าเป็นล็อตเก็บตก จำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านราย แต่หลังจากโอนเงินเยียวยาจบในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ผู้ถือบัตรหลายคนก็ได้โพสต์ในโลกออนไลน์ว่า ตนเข้าเงื่อนไขการรับเงินเยียวยาล็อตเก็บตก แต่กลับไม่ได้รับเงินจำนวน สามพัน บาทตามที่ภาครัฐแจ้งไว้ ทำให้ผู้ถือบัตรส่วนหนึ่งเกิดความสับสนและไม่พอใจ แจ้งบัตรคนจนไม่ได้ สามพัน บาท ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ชี้แจงเรื่องดังกล่าว นายลวรณเชื่อว่าสาเหตุที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางส่วนยังไม่ได้รับเงินเยียวยาล็อตเก็บตก เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เกิดจากผู้ถือบัตรกลุ่มนี้เข้าข่ายได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากโครงการกลุ่มเปราะบาง ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากโครงการกลุ่มเปราะบางของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วงเล็บพม.มีจำนวนประมาณ เจ็ด ล้านคน ในจำนวนนี้มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมาก โดยอาจจะมากถึง สามถึงสี่ ล้านราย เพราะฉะนั้นเชื่อว่าปัญหาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้รับเงินเยียวยาจะหมดไปเมื่อมีการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ เห็นไหมครับ มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามถึงสี่ ล้านนะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มเปราะบางด้วย จึงมีผู้ที่ไม่ได้รับเงินในวันที่ สี่ กรกฎาคมเป็นจำนวนมากนะครับ ออกมาต่อว่ารัฐบาลนะครับ เพราะจริงๆแล้วท่านจะต้องได้รับเงินในกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้เงินเยียวยา สามพัน บาท เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้รอดูวันที่ ยี่สิบ ก่อน เพราะจะมีการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับกลุ่มเปราะบาง เจ็ด ล้านคน โดยผู้ถือบัตรจำนวนมากเข้าข่ายได้รับเงินเยียวยาจากโครงการนี้ นายลวรณกล่าว สำหรับกรณีที่มีข้อมูลจากกระทรวงการคลังระบุว่า มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หกแสน ราย ไม่เข้าเกณฑ์รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จากโครงการใดๆเลย เนื่องจากผู้ถือบัตรได้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อรับเงินเยียวยา หนึ่งจุดห้า หมื่นบาท แต่ไม่ผ่านเกณฑ์ สละสิทธิ์ หรือยื่นอุทธรณ์ ทำให้รายชื่อไปค้างอยู่ในระบบโครงการเราไม่ทิ้งกัน นายลวรณกล่าวว่า ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์ใดๆเลยนั้นไม่มี เพราะผู้ที่อยู่ในระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีคุณสมบัติจะได้รับเงินเยียวยาครบทั้งหมด สำหรับผู้ถือบัตรที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาเลย อาจเป็นเพราะไม่เข้าคุณสมบัติบางอย่าง เช่น ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วเป็นต้น โดยหากพ้นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางไปแล้ว และผู้ถือบัตรยังไม่ได้รับเงินเยียวยาใดๆเลย ก็สามารถสอบถามข้อมูลมาได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกรณีที่ประชาชนบางส่วนร้องเรียนว่าที่ผ่านมาไม่สามารถติดต่อสำนักงานเศรษฐกิจการคลังทางโทรศัพท์เพื่อสอบถามข้อสงสัยเรื่องสิทธิ์รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ได้นั้น นายลวรณยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังรับโทรศัพท์โดยตลอด แต่เจ้าหน้าที่มีจำนวนจำกัดจึงติดต่อได้ยาก เพราะขณะนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังไม่ได้ระดมเจ้าหน้าที่ call center มาตอบคำถามประชาชน เหมือนกรณีโครงการเราไม่ทิ้งกันแล้ว นางสาววิลาวัลย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า กรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินเยียวยาให้กลุ่มเปราะบางจำนวน สามพัน บาทต่อคน ซึ่งจ่ายครั้งเดียวในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ มาตรการดังกล่าวมีผู้ได้รับสิทธิ์ประกอบด้วยเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ทั้งนี้มีเงื่อนไขสำคัญคือ ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยา จากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงแรงงาน วงเล็บสำนักงานประกันสังคม กระทรวงการคลังก็คือโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือเยียวยาเกษตรกร ส่วนกระทรวงแรงงานนี้ก็คือผู้ที่มีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินครบแล้ว หก เดือนนะครับ โดยจะโอนไปยังบัญชีของผู้มีสิทธิ์ที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือน กรณีผู้มีสิทธิ์ที่เคยรับเงินอุดหนุนเป็นเงินสด กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินไปยังหน่วยงานเดิม ที่เคยจ่ายเงินอุดหนุนรายเดือน เพื่อให้หน่วยงานนั้นนำเงินไปจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ต่อไป สำหรับ สาม กลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทนะครับ ก็จะมีคือเด็กที่ได้รับสิทธิ์โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด จำนวน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ราย ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน สี่ล้านห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย กลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มเป็นกลุ่มเป้าหมายของพม.ที่ส่วนใหญ่เป็นผู้มีรายได้น้อยและอยู่ในครอบครัวที่ประสบภาวะทางเศรษฐกิจ ซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะว่างงานของสมาชิกครอบครัว เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านที่ไม่ได้เงินในบัตรคนจนวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับเงินกันในวันนี้นะครับ แต่ผมมีแต่นะครับ คือวันที่ ยี่สิบ ไม่แน่อาจจะไม่ได้รับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
เงินกลุ่มเปราะบางผมแจ้งมาโดยตลอดนะครับว่าวันอย่างไวที่สุดก็คือ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปจนถึง สิ้นเดือนเพราะไม่ได้หมายความว่าวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมแล้วจะเข้าพร้อมกันทุกคนผมเชื่อว่าอาจจะมีตกหล่นที่จะต้องใช้ระยะเวลาหลังจากนั้นแต่ก็ไม่นานนะครับภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะได้พร้อมกัน สามพัน บาททุกคนนะครับ
นี่นะครับเห็นไหมครับ นักข่าวช่อง สิบเอ็ด นะครับ เขาย้ำเตือนมานะครับว่า วันที่ ยี่สิบ ท่านอย่าเพิ่งมั่นใจนะครับ ว่าท่านจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งเขาอาจจะโอนไม่ทันนะครับ ผมถึงต้องทำคลิปนี้เตือนพวกท่านนะครับ บางท่านอาจจะถึงเวลาแล้วเงินไม่เข้า อาจจะเกิดการวิตกกังวลก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็รอลุ้นนะครับ ว่าเงินจะเข้าจริงหรือไม่นะครับ ก็ขอให้ได้รับเงินใช้กันทั่วหน้านะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ